กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับมาแล้วนะครับเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีที่เจ็ดนะครับ เงินเทวดานะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม วิ่งนะครับ วิ่งให้หลักแปด เด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดนะครับ เด่นนะครับสามตัวนะครับ สี่ ห้า แปด สี่ ห้า แปด สอง สี่ สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม ห้า แปด สาม แปด สอง เน้นนะครับเน้นสี่ ห้า แปดนะครับ สองตัวบนนะครับ ห้า แปด สี่ แปด ห้า แปด สี่ แปดนะครับล่างนะครับวิ่งล่างนะครับ ให้หลักศูนย์นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับ ให้มานะครับ เด่นนะครับสามศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์กันนะครับบนล่างนะครับสองศูนย์ สี่สาม ห้าศูนย์ แปดสาม เก้าสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเงินเทวดา นำไปลุ้นไปเสี่ยงโชคกันครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับ นิวลอตโต้นะครับอาจารย์นิวลอตโต้นะครับแนวทางรัฐบาลนะครับเด่นให้หลักหนึ่งรองให้หลักสองนะครับ สามตัวให้มานะครับสี่ชุดนะครับ เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่นะครับ ลองนะครับ แปดสองห้า แปดหนึ่งห้า แปดสองห้า แปดหนึ่งห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งลูดหนึ่งเลยนะครับสามตัวนะครับอาจารย์นิวลอตโต้นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับอาจารย์นิวลอตโต้นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาหกสี่นะครับสองตัวนะครับ เด่นให้หลักแปดรองให้หลักสามนะครับเด่นแปดวิ่งแปดลูดแปดนะครับสายวิ่งสายลูดชอบแปดตัวนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้านะครับลองนะครับ สามหนึ่ง สามศูนย์ สามห้า สามหนึ่ง สามศูนย์ สามห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับกราบสวัสดีครับ